สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ไม่ไปไกลนะ <laughs> จะไปเมืองนนท์แต่ไม่ไม่ถึงนะคะ ก็มาอยู่ที่ตลาดรังสิตนะคะ ก็ อ่ามาเดินดูอะไรนิดๆหน่อยๆที่ตลาดรังสิตอันนี้ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ ร้านต้นไม้ ก็ อ่า ตัวนี้จะไม่ได้ใช้ไม้ไอ อะไรนะ ไม้เซลฟี่เลยนะเนาะ ใช้มือจับ ตรงนี้ จะเป็นตลาดเล็กๆนะคะตลาดรังสิต ก็อันนี้ก็ต้นไม้นะคะร้านต้นไม้ สวยงามมากๆเลย ก็ขายต้นไม้นะคะแถวนี้นะคะต้นไม้ปุ๋ยอะไรพวกนี้ค่ะ ที่ก็ จะไปตลาดอ่าจะไปเมืองนนท์นั่งรถหลง อ่าขึ้นรถไม่ได้ถามเขาด้วย ไม่ได้ถามเขาก็เลย อ่านั่งไปถึงนู่นนะ ต้นไม้สวยมากๆเลยนะคะต้นบัวก็มีอะไรก็มี ก็ ใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็มาซื้อได้แล้วเนี่ย ต้นว่านต้นอะไรเยอะแยะเลย ก็มีปุ๋ยครบวงจรนะคะเขาขาย <laughs> แดง แล้วก็อันนี้นะคะ สวยมากๆเลยออกดอกอะ สีแดง
เอาถุงเดียวเหรอ
เนาะ ต้นไม้อุ้ยชะอม นี่ค่ะชะอมก็มีขายนะคะเพื่อนๆ ใครมีที่ปลูกก็มาซื้อไปปลูกได้นะเนี่ย นะคะ อันนี้เป็น ท็อปฮิตนะคะกระบองเพชร สวยมากๆเลย ก็ร้าน มีทุกอย่างนะคะร้านนี้ เห็นไหม ต้นไม้ ต้นไม้ดอกไม้ยาวไปถึงโน่นนะคะ จะมีทั้งอุปกรณ์นะคะเลี้ยงสัตว์นะคะคง หมาแมวสุนัขนกอะไรอย่างเงี้ยมีหมดนะคะตรงนี้นะคะ แล้วก็ก็จะเป็นรถ เป็นไอ้ต้นไม้เหมือนเดิมนะคะในขายต้นไม้ มีพันไม้ทุกชนิดนะคะ ต้นใบกะเพราก็มีนะคะ ราคาไม่แพงอะค่ะโซนนี้ถ้าเพื่อนๆเนี่ย เอ่อ สนใจเอาต้นไม้ไปปลูกก็ แวะเข้ามาได้นะคะ ตรงตลาดรังสิตนะคะตลาดรังสิต ส่วนทางด้านนี้ก็อุปกรณ์นะคะอุปกรณ์ที่ที่ทิพย์เดินเข้ามาพี่ทิพย์แต่ฟากเดียวเนาะ ยาวมาถึงโน่นนะคะยาว เป็นอุปกรณ์เป็นอาหารปุ๋ยอะไรทุกอย่างนะคะนี่ก็ป้ายโฆษณาร้าน ทางโน้นนะคะ ที่เดินเข้าไปข้างในแล้วรอบไปฝั่งโน้นเนาะไปดูว่ามีอะไรบ้างเนาะ อันนี้ก็เป็นบัวนะคะบัวบัวกระถางค่ะ ค่ะถูกๆเลย อันนี้เขาจะเป็นนกนะคะนก นกสวยงามค่ะเขาขายนะคะนี่ นกหงส์หยกนะคะแล้วก็กระต่ายเนาะ สวยๆนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันอ่ะ เขาจะเป็น นี่ค่ะกรงกรง กรงหมาแมวนกอะไรพวกนี้นะ ก็ขายไม่แพงนะคะ <laughs> ก็ส่วนนี้จะมีทุกอย่างนะคะเบ็ดตกปลา สารพัดนะคะเพื่อนๆ ก็ เนี่ยค่ะอุปกรณ์ตกปลาอุปกรณ์ขาย อะไรทุกอย่างเนี่ย มือสั่นที่ที่ ที่ไม่ได้ใส่กับไม้เซลฟี่นะคะก็เลย จะสั่นนิดนึงมันก็ต้นไม้นะคะต้นไม้ร้านเดียวกันนะทะลุกันด้านหลังนี้ เป็นต้นไม้ ดูป้ายผิดนะคะดูป้ายมันไม่ใช่ว่าเราไม่ถามเขาถามเขานะ มันก็เอ่อนั่งผิดสาย ไปนู่น ลำลูกกา ไปทำไม เนาะ หาตู้เอ่ออะไรก็ได้อันนี้ตู้เลี้ยงสัตว์นะคะกัน มีกันยุงด้วยนะคะ ราคาคิดว่าคงไม่แพงอันนี้ก็อุปกรณ์มีทุกอย่างเลยนะคะอุปกรณ์อาหารอาหารสัตว์ พวกเลี้ยงกระต่ายพวกเลี้ยงอะไรพวกนี้นะ เยอะแยะเลย ก็ มา จับจ่ายใช้สอยกันได้เนาะ ส่วนทางด้านโน้นก็ นะคะร้านป้อมรังสิตแล้วก็ นี่ก็เป็นอาหารนะคะอาหารสัตว์นะคะ ก็มาซื้อกันได้เนาะ ถ้าใครไม่รู้แหล่งก็มาแถวนี้นะคะด้านย่านรังสิตนะคะ เป็นแหล่งขายที่ใหญ่อ่ะ มีทุกอย่างนะอาหารปลาอาหารนกอาหาร ทุกชนิดนะคะ เดี๋ยวที่ที่จะลองเข้าไปดูด้านในว่ามันมีอะไรเนาะ ในนู้น <laughs> ไม่ใช่ในร้านเนาะเพราะที่ที่ไม่ได้ซื้อ นะคะอันนี้ด้านในนะคะด้านในหลังตลาดนะคะหลัง ไม่ใช่หลังตลาดหลังหลังศูนย์ของตลาดนะคะ ที่ถ่ายเมื่อกี้เป็นศูนย์เขานะคะอันนี้เป็นศูนย์โรงพยาบาล อันนี้ก็ที่ขายต้นไม้นะคะด้านในนี้ด้านในร้านจะมีอีกร้าน นะคะ สวยๆนะคะ นะคะเพื่อนๆมีทุกชนิดนะคะต้นกะเพราก็มีเพื่อน กะเพราโหระพานะคะเป็นกระถางนะ ขายนะคะปลูกขาย ส่วนทางด้านนี้เขาก็จะเป็นเออ ตึกที่พี่ที่บอกนะลานจอดรถนะคะศูนย์ประชาสัมพันธ์ของเขานะคะตลาดรังสิตเนาะ ทางเข้าตลาดนะคะเพื่อนๆ พี่ทิพย์ขี้เกียจใส่อันนี้ก็เลยไม่ได้ใส่นะคะไม่ได้ใส่ไม้กันสั่นก็ถือเอา เดี๋ยวเข้าไป ดูตลาดสดกันนะคะ